นี่ก็ใส่ลงไป ใส่ให้มันตรงรูก่อนนะ มีรู ก่อน ตัวนี้ไม่มีรูแสดงว่า ลงไปลึกกว่ารูนะ ก็ใส่ได้เลย มันนี่ มันจะมีร่อง แต่ไม่ไม่มีนะ ไม่เห็นเนาะใส่ไป ครับใส่อย่างนี้นะ แหวนใส่ ตัวนี้ใส่ก่อน นี่ก็ใส่ก่อน เดี๋ยวกดลงไปเลยอย่างเงี้ยแหวนใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ ตัวนี้นะ เราล้างให้สะอาดก่อน